กฎแห่งกรรม เรื่อง ความสำคัญของใจสำเร็จมาจากใจ พระพุทธภาษิตสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสำคัญที่ใจ ใจประเสริฐสุด สำเร็จมาจากใจ ถ้าใจไม่ดี การทำการพูดก็พลอยไม่ดีไปด้วย เพราะความไม่ดีนั้นเป็นเหตุ ความทุกข์ก็ติดตามมาเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโค พระพุทธภาษิตนี้สมเป็นทางแห่งความดีแท้ เพราะความดีทั้งหลายต้องเริ่มต้นที่ใจ คนจะทำบุญหรือทำบาป จะพูดชั่วหรือพูดดี ย่อมไปจากใจก่อน ใจเป็นผู้สร้างจินตนาการ เป็นผู้เดียวที่มีอำนาจเด็ดขาดในการให้ความสุขหรือความทุกข์แก่บุคคลนั้น คนที่มีความสุข เพราะใจเขาเป็นสุข คนที่มีความทุกข์ก็เหมือนกัน เพราะใจเขาเป็นทุกข์ ใจจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในทุกข์และสุข บุคคลที่เรายอมรับว่าเป็นคนดีนั้น เพราะเขาได้ทำความดีและพูดดี ทั้งนี้ย่อมมีการคิดดีเป็นมูลเหตุมาก่อน กล่าวก็คือว่าในหนึ่งเขาตั้งใจที่จะเป็นคนดีแล้ว ดำเนินตามความตั้งใจนั้น ใจของมนุษย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด มีค่าที่สุดเท่าที่มนุษย์มีอยู่ เพราะเป็นสิ่งชี้โชคชะตาของมนุษย์เอง บุคคลจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ใจของเขาที่จะเป็น นี่มองตามทัศนะแห่งปรัชญาเมธี ของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่ต่อมาได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพราะพระทัยของพระองค์นั้นเป็นก่อน จึงสามารถกล่าวได้ว่า บุคคลจะเป็นอย่างไร ก็เพราะใจเขาได้เป็นอย่างนั้นก่อน ความจริงข้อนี้ เป็นที่ยอมรับ ใฝ่ฝันอยากเป็นนั่นเป็นนี่ เมื่อมีความต้องการและความต้องการนั้นรุนแรงขึ้น ก็จะเป็นเครื่องกระตุ้นให้มีความพยายาม ความพยายามก่อให้เกิดความสำเร็จได้ ความเป็นคนดีก็มาจากความตั้งใจที่จะเป็นคนดี ปราศจากความตั้งใจเสียแล้ว หาสำเร็จไม่ คนธรรมดาได้กลายเป็นพระอรหันต์เป็นที่เคารพบูชาของคนทั้งหลาย ก็เพราะว่าใจของท่านปราศจากกิเลส คนหน้าตาสวยงามแต่กลับเป็นที่รังเกียจของคนทั้งหลาย ก็เพราะว่าใจสกปรก แล้วไปทำและพูดสกปรกเข้าไปอีก โดยในนี้จะเห็นได้ว่า ใจมีความสำคัญเพียงใด คนที่โชคดีที่สุดคือคนที่สามารถทำใจให้เป็นสุขได้ทุกวัน และความสงบอันแท้จริงแห่งจิตใจนั้น มาจากการยอมรับสิ่งอันร้ายแรงที่สุด ซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตของตน จำไว้ว่า ถ้าใจร้ายความร้ายก็ตามมา ถ้าใจดีความดีก็ตามมา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงสำคัญที่ใจ ใจประเสริฐที่สุดสำเร็จมาจากใจ ถ้าใจไม่ดี การทำการพูดก็พลอยไม่ดีไปด้วย เพราะความไม่ดีนั้นเป็นเหตุ ความทุกข์ก็ติดตามมาเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคฉันนั้น มนุษย์แปลว่าเป็นผู้มีใจอันประเสริฐ เพราะว่าผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องมาจากมนุษย์ เป็นเทวดาตรัสรู้ไม่ได้ เป็นมนุษย์จึงจะตรัสรู้ได้ เพราะว่ามนุษย์มีครบ อายตนะมีครบ ตาหูจมูกลิ้น ร่างกายและจิตใจ มีความสัมผัสที่แตะต้องได้ ทีนี้ถ้าเป็นอย่างพวกเปรตอย่างนี้ เป็นอาทิสมานกาย แตะต้องไม่ได้ มีแต่เห็น เห็นภาพ แต่ตาเราธรรมดานี่มองไม่เห็น สัตว์นรกก็มี เป็นอาทิสมานกาย แล้วก็ไปทนทุกข์ทรมาน แล้วถ้าจะไปเป็นเทวดา เทวดาก็เป็นอาทิสมานกาย ไม่ใช่กายหยาบ อันนี้เป็นอาทิสมานกาย อาทิสมานกายเราก็มองไม่เห็น เรามองอย่างนี้เรามองไม่เห็น คนต้องมีตาทิพย์แล้วจึงจะเห็นเทวดา เห็นสัตว์นรกพวกนี้ ฉะนั้นความเป็นมนุษย์จึงมีความพร้อม พร้อมด้วยกายวาจาและใจ แล้วเราก็มีสัมผัสได้ จับต้องได้ อย่างนี้ หัวใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่อริยสัจสี่ประการ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในปฐมเทศนา คือเบญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนะ ใกล้เมืองพาราณสี ในพระธรรมเทศนากันนี้ดังที่มีหลักฐานในคัมภีร์ดั้งเดิมนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงอริยสัจสี่ประการไว้ ถ้าศึกษาอริยสัจสี่โดยอาศัยหลักฐานอ้างอิงจากคัมภีร์เหล่านี้ เราก็จะได้เรื่องราวที่ดีและถูกต้องแห่งคำสอนอันเป็นแก่นของพระพุทธองค์ ตรงตามคัมภีร์ดั้งเดิมได้ดีทีเดียว อริยสัจสี่ประการคือ ทุกข์สมุทัย การเกิดขึ้นหรือสาเหตุแห่งทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ และมรรคทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์นั้น คำว่าทุกข์นั้น แสดงว่าสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งปวงเป็นทุกข์ นี่คือบอกตรงๆว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอะไรนั่นเอง สิ่งทั้งปวงเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ใจ แต่คนทั้งหลายไม่รู้ไม่เห็นว่าสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นความทุกข์ จึงได้มีความอยากในสิ่งเหล่านั้น ถ้ารู้ว่ามันเป็นความทุกข์ ไม่น่าอยากได้ และก็ไม่น่ายึดถือ ไม่น่าผูกพันตัวเองเข้ากับสิ่งใดเลย เขาก็คงจะไม่ไปอยากในสิ่งนั้น ซึ่งตัวทุกข์นั่นเอง หมายถึงขันธ์ห้า ต่อไปคือคำว่าสมุทัยการเกิดขึ้นหรือสาเหตุแห่งทุกข์ แสดงว่าความอยากด้วยอวิชชาคือความไม่รู้นั้นเป็นต้นเหตุของความทุกข์ คนทั้งหลายก็ยังไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจว่าความอยากนี่แหละเป็นตัวต้นเหตุของความทุกข์ใจ จึงได้พากันอยากได้นั่นอยากได้นี่ร้อยแปดพันประการ เพราะไม่รู้ว่าความอยากด้วยอวิชชาคือความไม่รู้นั้นคืออะไร คำว่านิโรธคือความดับทุกข์แสดงว่านิโรธหรือว่านิพพานนี้คือการดับความอยากเสียให้สิ้นเชิงเป็นความไม่มีทุกข์ คนทั้งหลายยิ่งไม่รู้จักกันใหญ่ทั้งๆ ทที่เป็นสิ่งที่อาจจะลุถึงได้ในที่ทั่วๆไป นั่นก็คือ พบได้ตรงที่ความอยากมันดับลงไปนั่นเอง นี่คือไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จึงไม่มีใครปรารถนาที่จะดับความอยากไม่ปรารถนานิพพานเพราะไม่รู้ว่าอะไรคือนิพพาน คำว่ามรรคทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ วิธีดับความอยากนั้นๆเสียไม่มีผู้ใดเข้าใจว่าการทำอย่างนี้เป็นวิธีดับความอยากไม่มีใครสนใจเรื่องอริยมรรค อันมีองค์แปดประการซึ่งดับความอยากเสียได้ ไม่รู้จักอะไรเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง อะไรควรขวนขวายอย่างยิ่ง จึงไม่สนใจกับเรื่องอริยมรรคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐที่สุดในบรรดาวิชาความรู้ของมนุษย์เราในโลกนี้นี่แหละ นั่นก็คือการไม่รู้อะไรเป็นอะไรอย่างน่าหวาดเสียว ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า อริยสัจสี่ประการนั้นคือความรู้ที่บอกให้เห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไรอย่างครบถ้วนนั่นเอง เรื่องความอยากนั้นบอกให้รู้ว่าเมื่อไปเล่นกับมันจึงเป็นความทุกข์ใจขึ้นมา เราก็ยังขืนไปเล่นกับความอยากจนเต็มไปด้วยความทุกข์ นี่แหละเป็นความโง่เขลาที่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรตามที่เป็นจริง จึงปฏิบัติผิดทุกอย่าง จะมีถูกบ้างก็เล็กน้อยเกินไป และมักจะถูกตามความหมายของคนที่มีกิเลสตัณหา ซึ่งถือกันว่าถ้าได้อะไรมาตรงตามความต้องการของตนแล้ว ก็จัดว่าเป็นการปฏิบัติถูกอย่างนี้ทางธรรมะไม่ถือว่าถูกเลย ทีนี้ลองเอาหลักทางบาลีที่เรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนา คือคาถาของพระอัสสชิมาพิจารณากัน เมื่อพระอัสสชิได้มาพบกับพระสารีบุตรก่อนที่จะได้บวช มีอยู่อย่างไรโดยย่อที่สุด พระอัสสชิได้ตอบว่า สิ่งเหล่าใดเกิดมาเพราะมีเหตุทำให้เกิดพระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งสิ่งเหล่านั้น พร้อมทั้งแสดงความดับสิ้นเชิงของสิ่งเหล่านั้นเพราะหมดเหตุ พระมหาสมณเจ้าตรัสอย่างนี้ นี่คือการบอกว่าสิ่งทั้งปวงมีเหตุปรุงแต่งขึ้นมา ดับไม่ได้จนกว่าจะดับเหตุเสียก่อน นี่เป็นการชี้ให้รู้ว่า อย่าไปเห็นอะไรเป็นตัวตนที่ถาวร เพราะมีแต่สิ่งที่เกิดจากเหตุ และงอกงามต่อไปตามอำนาจของเหตุ และจะดับไปเพราะสิ้นเหตุ เพราะฉะนั้น ปรากฏการณ์ทั้งหลายในโลกนี้ล้วนแต่เป็นผลิตผลของสิ่งที่เป็นเหตุ เป็นความเลื่อนไหลไปไม่มีที่หยุด เพราะอำนาจของธรรมชาติที่มีลักษณะไม่หยุดปรุงสิ่งต่างๆ จึงปรุงแต่งกันไม่หยุดและเปลี่ยนแปลงไม่หยุด พระพุทธศาสนาบอกให้เรารู้ว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตน มีแต่การปรุงแต่งกันไป และมีความทุกข์รวมอยู่ในนั้นด้วย เพราะความไม่มีอิสระจึงต้องเป็นไปตามอำนาจของเหตุ จะไม่มีความทุกข์ก็ต่อเมื่อหยุด จะหยุดได้ก็เมื่อดับเหตุ เพื่อไม่ให้มีการปรุงแต่งขึ้นมา ข้อนี้เป็นการบอกให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างลึกซึ้งที่สุด เท่าที่ผู้มีสติปัญญาจะบอกได้ นับว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาจริงๆ การบอกนี้คือการบอกให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นแต่เรื่องของมายา อย่าไปหลงยึด อย่าไปหลงถือจนชอบหรือชัง เมื่อทำจิตใจให้เป็นอิสระได้จริงๆแล้วนั่นแหละ คือการออกมาเสียจากอำนาจของเหตุ เป็นการดับเหตุเสียได้ เราก็จะไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะความชอบหรือว่าความชังอีกต่อไปนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ